สวัสดีค่ะโฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์พามาพบกับน้องแบงค์นะคะ ร้านขายขนมนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมร้านน้องแบงค์กันเลยนะคะ ว่ามีขนมอะไรบ้างนะคะ ก็โฟนโฟนก็ยังเรียกไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวให้น้องแบงค์ช่วยบอกนะคะ ว่าขนมอะไร นี่นะคะ น่ารับประทานค่ะ ถ้าเป็นโฟนโฟนก็จะเรียกแบบว่าเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า ก็น่าจะมีชื่อเรียกนะคะ เป็นช็อกโกแลตค่ะ โรยหน้าด้วย มะม่วงหิมพานต์นะคะ เอาลบเลี่ยงก่อนนะคะ ลูกค้ากำลังเข้าร้านพอดีเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแบงค์ อันนี้ขนมนี่เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เรียกว่าบราวนี่ค่ะ
บราวนี่ ขายยังไงคะชิ้นละเท่าไหร่
ชิ้นละ10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
ชิ้นละ10 บาททุกอย่างเหรอคะ นี่นะคะ แล้วแบบนี้เหมือนกันไหมคะ
อันนี้เป็นครัวซองราดช็อกโกแลต
อ๋อ อันนี้ก็คือน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักและน่ารับประทานมากค่ะ เขาเรียกว่าครัวซองค่ะ ครัวซองราดช็อกโกแลตนะคะ โรยด้วยหน้าต่างๆ นี่นะคะ ให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะ ใหม่สดสะอาดนะคะ นี่นะคะ สีสัน เคลือบด้วยช็อกโกแลตน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ชิ้นละ10 บาทเนาะค่ะ อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้เป็นทาร์ตไข่ค่ะ
อันนี้ทาร์ตไข่นะคะ ทาร์ตไข่ราคาเดียวกันไหมคะ
ใช่ค่ะราคา
อ๋อ ราคา10 บาทเท่ากัน อ๋อ น่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ ทาร์ตไข่ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ยกมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยค่ะ เพิ่งจะเอามาจากเตานะคะ ก็จะมีขายอยู่2ที่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นสาขา2นะคะ ที่น้องแบงค์เอามาลงขนมขายที่ตลาดนะคะ อีกที่หนึ่งอยู่ที่ไหนคะ
อีกที่หนึงอยู่ตรงหน้าตลาดนิคมบางปูเลยค่ะ
อีกที่หนึ่งอยู่ตรงหน้าตลาดนิคมบางปูเลยฝั่งนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะออกไปตรงหน้าร้านเสริมสวยเลย
ออกไปตรงหน้าร้านเสริมสวยก็จะเจอร้านของน้องแบงค์นะคะ ตรงนั้นเป็นร้านใหญ่นะคะ อันนี้โฟนโฟนมาพามาชมนี่ก็จะเป็นร้านสาขา2นะคะ แบ่งแยกมาขายจากร้านใหญ่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ชมป้ายนะคะ ร้านน้องแบงค์นะคะ ขออนุญาตถ่ายป้าย นี่นะคะ น้องแบงค์ เบเกอรี่นะคะ ทาร์ตไข่บราวนี่ ชิ้นละ10 บาทค่ะ เดี๋ยวมีทั้งขายปลีกและส่งนะคะ ปลีกส่งนะคะ นี่เบอร์โทรร้านน้องแบงค์นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อน้องแบงค์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ ขออนุญาตค่ะ อ๋อ น้องแบงค์ก็จะทำออกใหม่สดสะอาดทุกวันนะคะ ก็จะทำกันวันต่อวันค่ะ ใหม่ๆ ร้อนๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นครัวซองชิ้นน้อยนะคะ ชิ้นละ10 บาท ถ่ายให้ชมใกล้ๆ น่ารับประทาน หอมหวานนะคะ รับประทานข้าวแล้วก็ตามด้วยขนมหวานชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะคะ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจ ก็ขายดีนะคะ นี่เป็นสาขา2นะคะ ก็คือทำสดๆใหม่ๆออกมาร้อนๆจากเตาค่ะ แต่ตรงนี้ก็คือ ไม่ใช่สถานที่ทำนะคะ ก็ทำอีกร้านหนึ่งแล้วก็เอามาเสิร์ฟ ที่ร้านนี้นะคะ ขอการันตีนะคะ ใหม่สะอาดสดนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเข้าร้านนะคะ เลี่ยงก่อนนะคะ อันนี้น้องแบงค์คะแล้วถ้าเกิดเรายังไม่ทานเลยเราสามารถเก็บไว้ได้หลายวันไหมคะ
ได้1-4 วันเลยค่ะ
ได้ประมาณ 1-4 วันค่ะ ท่านผู้ชม นะคะ ก็อายุยาวนานนะคะ ได้ถึง4 วันนะคะ ต้องใส่ในตู้เย็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ในตู้เย็นนะคะ ก็ถ้าเกิดยังไม่รับประทานสามารถซื้อแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้รับประทานได้นานถึง4 วันนะคะ หน้าตาโหน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ผ่านไปผ่านมานะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านน้องแบงค์เบเกอรี่นะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ ราคาสามารถจับต้องกันได้นะคะ ไม่แพงค่ะ ราคานี้นะคะสามารถซื้อหาได้ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกับโฟนโฟนฟรีสไตล์ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ